วันนี้พวกเรา Epic Time มาอยู่กันที่สวนสนุก ซึ่งเราจะมาทำ challenge ที่ยิ่งใหญ่กันนั่นก็คือการแข่งเกม อาร์ โอ วี กันนั่นเอง แต่ไม่ใช่การแข่งขันแบบธรรมดานะครับ บอกเลยครับว่าใครที่แพ้จะต้องขึ้นไปเล่นเครื่องเล่นตามจำนวนที่ตัวเองตาย สมมติตายร้อยครั้งก็ต้องเล่นร้อยครั้งนะครับ มาดูกันครับว่าใครจะชนะและใครจะได้ขึ้นเครื่องเล่นไปดูกัน
ภานุตื่นตื่นภานุตื่นไม่ตื่นใช่ไหมได้ หนูต้องปลุกภานุให้ถึงหกล้านสาม
สวัสดีครับ พวกเรา Epic Time ฮะวันนี้ครับอย่างที่บอกฮะเราอยู่ที่สวนสนุก วันนี้เราไม่ได้มาเล่นสนุกแบบเฉยๆนะครับทีมเรามีภารกิจให้ทำ
ยังไง
เอาชีวิตรอดบนเครื่องเล่น
ชิวชิว
ไม่ไม่ชิวครับ การเล่นเครื่องเล่นเนี่ยฮะทุกคนวันนี้คุณมีสิทธิ์เล่นกันเป็นร้อยรอบ
อุ้ย
เพราะเรามีสปอนเซอร์จากแอป Lita ครับผม
และภารกิจนั้นก็คือ
ครับเราจะต้องแข่ง อาร์ โอ วี สามตาครับ เราจะเล่นเครื่องเล่นตามจำนวนตาย ตาย ห้าสิบ ครั้งครับจึงต้องเล่นเครื่องเล่น ห้าสิบ ครั้ง
แต่ถ้าสมมติว่าเขาตายแล้วเขาอยู่ฝั่งชนะเขาไม่โดนถูกป่ะ
ถูกต้องจะนับจากฝ่ายแพ้
อ๋อเราฝั่งแพ้โอเค
แอป Lita เนี่ยมันเป็นแอปที่สามารถหาเพื่อนเล่นเกมได้
เฮ้ยโคตรเจ๋ง
พี่ๆเขาเล่นเก่งกันมาก
ช่วยมาแบกหน่อยนะคะคนนี้เล่นเก่งมากเลยค่ะ
เก่งกันทุกคน
เราเหรอ
ไม่เขา เขาเก่งไงเขาต้องแบกเราสิ
ใครชนะมีของรางวัลแน่นอนจะอุบไว้ก่อนว่าคืออะไร คนที่ชนะจะมีของรางวัล
สองหมื่น
มากกว่า สองหมื่น
โอ้ย
อันนี้ขี้โมละ
จริงจริงจริงของจริง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย และตอนนี้ครับได้เวลาจับคู่ทีมกันแล้วนะฮะทุกคนนะ
จับยังไงอะ
ก็แล้วแต่พวกคุณผมให้เวลาห้าวิหนึ่ง
ไม่เอาดิถ้าสองคนนี้อยู่ด้วยกันมันก็ไม่เอา
สอง สาม
เธอมา
สี่โอเคครับได้คู่แล้วฮะผมไม่จับเองนะ พวกคุณมีสองสองเรามีแอป Lita ที่ผมบอกเราสามารถดึงเกมเมอร์สาวๆนะฮะสาวๆไม่พอเขาก็ยังมีเกมเมอร์หนุ่มๆด้วยในแอปเหมือนกันแล้วแต่พวกคุณจะเลือก
เก็บอาการเก็บอาการ
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะให้พวกคุณไปเลือกสาวๆกับหนุ่มๆในแอป Lita กันเพื่อมาแข่งกันเลยนะครับไปเลือกกันเลยครับ แอป Lita เพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดเป็นแอปบริการหาเพื่อนเล่นเกมในไทยที่มีเกมไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี พับ จี Free Fire Apex หรือว่า Genshin ก็มีด้วยนะครับ Lita เกมเมอร์เนี่ยแต่ละคนเนี่ยนอกจากจะน่ารักคุยเก่ง entertain ดีแล้วยังเล่นเกมเก่งด้วยครับทุกคนแบกเราได้นะครับคุยแบบสนุกสนุกเฮฮาเขาทำได้หมดครบเครื่องจริงๆนะครับสมัครในช่วงนี้ครับสามารถลุ้นได้ส่วนลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แนะนำนะครับเข้าไปสุ่มวงล้อส่วนลดในแอปได้เยอะสุดๆกันเลยนะครับทุกคนพอได้ส่วนลดมาแล้วครับก็ไปเลือก Lita เกมเมอร์คุยและลงออเดอร์กันเลยนะครับผมนะจะได้ไม่เหงาครับจะได้มีเพื่อนเล่นเกมนะครับรีบเลือกกันเลยรีบเลือกกันเลยนะฮะ
มาเราใครดีแชมป์เอาใครดีอะ
เอาคนที่เล่นป่าเก่งๆนะพี่
ชื่อแอมนะคะ เล่นได้ทุกตำแหน่งเลย ทุกแรงค์ด้วย
อุ้ย เขาบอกเขาเล่นได้ทุกตำแหน่งทุกแรงเลย
ในแอป Lita เขาจะเรียกเราว่าบอสแต่เสียงเขาอ้อนมากเลยเสียงน่ารักมากเลยคนนี้คนนี้
สวัสดีค่ะบอสชื่อหยงนะคะเล่น mid carry support ค่ะ แล้วอ้อนเก่งนะโลกเราก็แบกเก่งด้วย ไม่เชื่อลองมาออเดอร์ดูสิ
เอาคนนี้เลยก็ได้พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวลองเช็ดไปก่อนสวัสดีค่ะ อุ้ยเขาตอบแล้วเขาตอบแล้วเขาตอบเร็วมากเดี๋ยวลงออเดอร์ให้ค่ะ
ทำไมหน้าดูมีความสุขจังเลยวะคนดูหน้ามันดิ
สามคนไม่ได้
แล้วตังตังอะ
แล้วพี่
เอาแล้วเมียน้อยอะ
ทำไมเยอะยังวะเจ้าชู้
ตอนนี้ยกกี้แล้วเหร
ยกกี้ยก
ของคุณได้ยังได้ยัง
คนนี้ดีกว่าเอาสวัสดีครับ
มูชูเค้กอุ้ยคนนี้สองร้อยห้าสิบต่อแมตช์เนี่ย
มาลดราคา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ว่ะ นี่เก้าสิบเก้าเลยเหรอคะใช่พี่ได้ลด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
กดไปเลยกดไปเลยเงินเข้ากดเลยกดเลย
ยอมรับคำสั่งซื้อแล้ว
โอ้โคตรไวอ่ะ
เฮ้ยโหเลย
พี่เอาจริงอ่ะอ่ะจอยยัง
ตาลคุย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อเล่นเกม อาร์ วี กับผมสักสามสามรอบได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
อ๋อพอดีผมมีศึกใหญ่หลวงรออยู่ครับช่วยช่วยแบกหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อยินดีเลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แชมป์คุยเอาแชมป์คุย
สวยสวยอะไร ระวังไปแล้ว เฮ้ยของผมเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาตอนนี้นะครับก็พร้อมที่จะแข่งขันกันแล้วนะในรอบแรกนะฮะอย่าแพ้หรืออย่าตายเยอะนะครับเพราะพวกคุณอาจจะอ้วกและเวียนหัวได้นะครับนะถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยครับ
อุ้ยน้องเคเขาแรงอะไรอะแรงตั้งสูง
ต้องไปทางไหนก่อนแบบนี้
ไอ้ตรงกลางนี่แหละค่ะ
โอ้โห อ้วกเลยเหรอ
โอ้โหเขาเลยเหรอ โอ้โหโหดเกิน
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวตามไป สวยค่ะสวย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 
แย่แล้ว
ตอนนี้เราได้เล่นสี่รอบแล้วนะเครื่องเล่นอ่ะ
ฝากด้วยครับเค้กครับ
หนูจะไม่ให้พวกพี่ขึ้นเครื่องเล่นเด็ดขาดตอนนี้
ตายบ้างสิตายบ้างสิเอ้ย เอ้ยเอาสิสักครู่สักครู่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเขาเขาตึงจังอะ
จริงจริงเอ้ย
ตายนะ ตายนะ
เขาบอกจะไม่ให้เราได้เล่นเครื่องเล่นตาลตายรัวๆเลยอุ้ยสิบแล้วตาล
เดี๋ยวก่อนตายรัวๆงี้เค้กมีแฟนยังครับ เฮ้ยอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
หนูเห็นอนาคตคนคนโดนลงโทษแล้วอะตอนเนี้ย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยจบเลยจบเลยจบเลย
ขอโอกาสขอโอกาส
ไม่ให้
หนูถอยแล้วนะหนูถอยแล้วนะ
และผู้ชนะของทีมแรกของเรานะตาแรกของเรานะก็คือทีมทัพทีมและแชมป์ครับผม คุณแพ้ใช่ไหมครับคุณตายกี่รอบครับคุณตายสิบหกครับ เท่ากับว่าทีมตายกับทีมแป้งต้องเล่นเครื่องเล่นอย่างใดอย่างหนึ่งสิบหกรอบนะทุกคนสิบหกรอบนี่คือแบบหนักฮะมา
เขาหมุนให้ไหมให้เขาเลือกรางวัลให้ผู้แพ้ได้ปะ
อ่ะเลือกได้ครับอ่ะเลือกเลย
ไป
อะไร
จะได้อะไรฮะจะได้เล่นเครื่องเล่นสิบหกรอบ
โคตรเรือบินสิงห์ท้องฟ้าชื่อคือแบบ
เรือมันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างนะเรืออันนี้เรือเป็ดปะเนี่ยตรงนี้
ไอเดี๋ยวรู้เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปเล่นทั้งหมดสิบหกรอบ เดี๋ยวเจอกันครับว่าทีมนี้จะเป็นยังไง
พร้อมตายยังน้องตา
โอ้ยไม่ตายสิ
เฮ้ยสบายว่ะชิวอ่ะ
จริงเหรอไหวเหรอ
เออมาเถอะ
ไม่ผมไม่ไหวเหรอ
เดี๋ยวท้อง
เดี๋ยวท้องน้อย แต่ก็พอชิวเลยอ่ะ แค่
เฮ้ยสบายว่ะชิวอ่ะ
โอ้ยมึงชิวยังวะไม่น่ากลัวเลย
มึงนั่งแบบเนี้ย
โหดจัด
จบหนึ่งนาทีไม่ไหวยังไงทนไว้หนึ่งนาทีนะ
มันจ้าซะเหลือเกิน
เฮ้ยสบายว่ะชิวอ่ะ
รอบสุดท้ายนะ สู้ๆนะ
มีไม่ปกติหน่อย
มาฮะทุกคนครับมาเป็นไงเป็นไงสิบหกรอบผมบอกแล้วอย่าแพ้นะอย่าแพ้นะไม่งั้นเนี่ยหนักเลยนะทุกคนถ้าแพ้อีกพวกคุณมีอีกสองเครื่องเล่นนะฮะ
เค้กครับ อ้วกไปห้ารอบแล้วครับว่าแต่เค้กมีแฟนยังครับอ๋ออ๋อโอเคโอเค
ชื่ออะไรนะครับสวย
ๆโยกี้
อ๋อโยกี้โยกี้จังหวัดอะไรฮะ เฮ้ยใกล้ๆเลยเราอยู่เชียงราย
เกม
เอาภาพไปที่ไปที่แล้วพ่อหนุ่ม
อุ้ยตอนนี้จะตายกันแล้วห้าตายแล้วห้าเค้กเค้กช่วยด้วยห้า
โอ้จบแล้ว
เค้กโอ้ยสุดยอดเมื่อกี้ skill ได้หนึ่ง kill แล้วโอ้โห
มันรีเลือดได้ปะ
ไม่อะไรนะ
จริงเปล่า
แต่ว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปตายนะคะ
ศูนย์ต่อห้านะฮะไม่ต้องถามว่าฝั่งไหนห้า
โอ้โห
โอ้ยผมตาย
ระวังอะไร
ผมมาช่วยทุกคนแล้วครับ
โอ้โหระวังอะไรคุณคุณตายคนแรกเลย
สี่รอบก็พอมั้งรอบนี้อ่ะออกให้
สิบสี่สิบสี่
สี่รอบก็พอเนาะ
เตรียมดูอ้วกเลยเค้ก
เฮ้ยพี่ก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย
อย่าคุณ
ไม่คุณคุณหยกคนเดียว
เออคุณหยกเขาแบก
หยก เอ็ม วี พี ทุกคนหยกที่เล่นเก่งมาก
คุณแพ้อีกแล้วนะฮะเดี๋ยวผมเชิญอลูเหล็กมาครับทีมเชิญครับ
หนึ่งสอง
ไม่อยากเล่นอะไรแล้ว
ไวกิ้งไหม
ทีมถุงแป้งต้องเล่นพายุมฤตยูแพ้อะไรครับ
สิบสี่
สิบสี่รอบครับผม
ว่างเปล่า
แล้วผมเดี๋ยวนะแล้วผมขึ้นมาทำไมวะ
เออใครให้มึงขึ้นมาเนี่ย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เครื่องเล่นเฮอริเคนนะครับ
ยัง
ชิวๆนะคะ ชิวๆนะคะ นี่น่ากลัวได้แค่นี้เหรอ
ยังใจเย็นใจเย็นอย่าไปท้าสิอ๋อ
จะเข้ารับการสิทธิ์
อย่าอ้วกนะ โอ้โหมึนหัวจะอ้วกว่ะ
ตายได้นะ
Oh shit. Here we go again.
ไม่ดูเลยแล้วจะอ้วกไม่ไหวแล้วจะอ้วก
นี่เราเล่นกันมากี่รอบเนี่ยเกินสิบรอบยังครับพี่
ไม่ไหวแล้วมึนหัวตายมึนหัว
เกมต่อไปฟิตๆหน่อยนะเกมต่อไป
ไม่ไม่บอกตัวเอง
มาครับ เอาจริงๆสองเครื่องเล่นเขาโดนไปสามสิบรอบแล้วนะจริงไหมเยอะมากทุกคนมาครับรอบที่สามรอบสุดท้ายแล้วไปโอเคครับแข่งกันต่อเลยครับมาครับ
เล่นตัวอะไรที่เล่นไม่เป็นดีกว่าจะได้อ่อนให้
อันนี้เค้กเอาจริงได้เลยนะครับเค้ก เอาจริงได้เลยนะตอนนี้ มาผมเอาจริงแล้วเขาไม่เท่าไหร่นี่อะไรอะไรทิมทิมอีปิกไทม์
วายวายแชมป์ ออกมาจากป่าเดี๋ยวนี้
อะไรอ่ะ คืออะไร
คุณเค้กบอกว่าคุณตาลเก่งมากเลยค่ะ
อุ้ยอุ้ยจริงไหมครับ
เสียงโบลีแล้ว
เฮ้ยโบลีเลยอ่ะ
เออเขาจะกิน
โอ้โห โอ้โห อุ้ยตาลเก่งไหมครับตอนนี้ตาลเก่งไหมครับ อุ้ย คู่นี้เอาไปคิวไป
หลอดมาแล้วกระโดดตุ้มตั้มตุ้ม
อุ้ยมาปกป้องคุณเค้กแล้ว
วายวาย
อยู่ไหนอะหายไปแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โหมานี่สิฮะไปไหนน้องหมูเรียบร้อยฮะให้ผมจบเลยไหมฮะ สิบสี่รอบก็พอมั้งสงสารสิบสี่รอบก็พอสงสาร
ไม่
อุ้ยชนะ เป็นได้ไงเนี่ยเปย์คุณหยกหมดตัวเลยได้ไหมอะแบบเก่งขนาดนั้น แค่ชนะสามตาติดเลยนะน้อง
ถึงเราจะแพ้แต่ก็ชนะใจเค้กนะคะ
แล้วเก่งมากเลยครับเค้ก
มันเหลืออย่างเดียวแล้วครับตาลกับถุงแป้งครับก็คือใต้ฝุ่นพายุคลั่งนะฮะสิบสี่รอบครับไปส่งถุงแป้งกันครับไปตาลไป
ไหวไหมลูกพี่
อ่ะสุดท้ายแล้วกันให้มันจบๆไปสิบสี่
ใช่
เฮ้ยทำไมหน้าไม่สนุกเลย สูงมากทุกคนสูงมาก
รอบเท่าไหร่ใกล้หมดแล้วใช่ไหม หมดยัง ได้นับรอบปะเนี่ยน่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง
เอาชีวิตรอดบนเครื่องเล่นของเราเป็นไงฮะโอ้ไอตามึงแพ้เกินสามตาติดกับถุงแป้งนะ
จะรอดไหมเนี่ย ตอนนี้นะคะก็ชนะเรียบร้อยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะเข้ามาเขียนรีวิวให้น้องแล้วก็ให้คะแนนให้ของขวัญแบบมาเปย์น้องหน่อยนะคะเพราะว่าเก่งมากนี่เราจะกดยืนยันการบริการสมมติเอาไปห้าดาวเลยค่ะอุ้ย
จัดไป
ยอด
สามารถส่งของขวัญอะไรให้เขาได้ไหมอ่ะ
ได้นี่ไงนี่ไงมันก็ให้ส่งของขวัญต่อเพราะฉะนั้นนะคะเดี๋ยวพี่จะส่ง
เอาของที่แพงที่สุดนะพี่ทีม
อะไรที่แบบ รถสปอร์ตไปเลย
จัดไปเลย
ส่งจ้า ไปแล้ว <laughs> นี
โอ้โห รถ่สปอร์ตสีชมพูฮะทุกคน เงาไปแล้วฮะ
เรียบร้อยค่ะทุกคนเปย์เสร็จเรียบร้อยค่ะอุ้ยเราแวะไปให้ของขวัญน้องเค้กหน่อยดีไหม
ดีฮะปลอบกำลังใจเขาหน่อยน้องเขาอาจจะพยายามเต็มที่แล้วแต่สองคนนี้ไม่ไหวจริงๆ
ที่ นี่ ยืนยัน ใช่ให้ห้าดาวเลยค่ะคนนี้ก็พูดเก่งน่ารักไปห้าดาวเลยยานอวกาศแล้วกัน
จะไปมนุษย์จะอยู่
<laughs> นี
เงี้ย่ว
โคตรเท่ เรียบร้อยค่ะทุกคนเปย์เสร็จเรียบร้อยแล้วต้องขอบคุณน้องๆลิต้าเกมเมอร์มากๆเลยนะคะที่มาช่วยเราวันนี้ถ้าไม่ช่วยเรานะวันนี้อ้วกบอกเลยตอนนี้ก็คือมึนเลย
ใช่ฮะ สามสิบกว่ารอบเล่นกันมาได้ไงวะ
เห็นเห็นในแป้งเล่นแล้วมึนแทน
และทีมชนะของเราสามเกมรวดก็คือทีมทับทิมและแชมป์ครับผม
เย้บอกเลยว่าทีมเขาเก่งไง
ส่วนที่ทีมแพ้รวดเล่นเครื่องเล่นไปทั้งหมดกี่รอบนะ
สี่สิบสี่รอบ ใช่
พอขึ้นไปสองรอบเหมือนสมองไม่รับรู้เลยแล้วอะ
สี่สิบสี่รอบทุกคนคือแล้วไม่ได้เล่นเครื่องเล่นธรรมดานะคือมันอันที่แบบโหดมากๆในสวนสนุกทุกคนสุดยอดมากนะฮะคือสุดท้ายพวกคุณก็เอาชีวิตรอดจากการเล่นเครื่องเล่นไม่ได้เพราะคุณชนะเขาไม่ได้คุณเลยเอาชีวิตรอดไม่ได้นะครับทุกคนนะฮะ
โอ้ยแต่ต้องบอกเลยวันนี้ถ้าสมมติเราไม่ได้น้องๆลิต้าเกมเมอร์มาแบกอะก็คือไม่รอดก็คือเละเหมือนกันจริงป่ะน้องเขา เอ็ม วี พี ตลอดทุกคนบอกเลยว่าน้องๆเกมเมอร์นะคะทั้งน่ารักพูดเก่งพูดเพราะแล้วก็เล่นเก่งมากๆก็คือแบกเราได้อะก็น่าจะแบบไม่ธรรม่ดา <laughs> นั่นแหละทุกค่นก็คือน้องๆเขาไม่ได้แบบหัวร้อนเลยเล่นด้วยก็คือแบบน่ารักพูดเพราะตลอดนะคะทุกคนแต่พี่อะเปย์ของขวัญไปให้น้องเรียบร้อยแล้วส่งของขวัญไปให้น้องใช่ให้ทั้งน้องฝั่งน้องเค้กแล้วก็น้องหยกเลยค่ะทุกคน
ใช ใช
เออแต่ถ้าสมมติใครนะคะยังไม่ได้โหลดนะคะไปโหลดมาเลยค่ะแอป Lita ค่ะทุกคนห้ามพลาดเลยที่สำคัญนะคะวันนี้ทางแอปเขามีของรางวัลสุดพิเศษเนี่ยมาแจกให้แฟนๆ Epic Time กันทุกคนทั่วหน้าค่ะ
แค่โหลดแอปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วพิมพ์ค้นหาว่า Epic Time ในแอป Lita ก็จะได้หมุนวงล้อลุ้นรับรางวัลรางวัลสูงสุดได้ถึง หนึ่งหมื่น เหรียญนั่นเอง
คือดีมากๆค่ะบอกเลยว่าเล่นได้ทั้งปีแบบแอปดีๆแบบไม่มีไม่ได้แล้วทุกคนอย่าลืมนะคะ Lita เป็นเพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดแล้วค่ะทุกคนอย่าลืมนะทุกคน Lita เพื่อนเล่นเกมที่ดีที่สุดค่ะ
ลิต้า